ข่าวค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เย็นนี้ขอเสนออะไรยังไงเมสันเมาส์ ขอเจ๋งที่ผีค่อยติดธงไปศึกเวิลด์คัพดีกว่านะ เมื่องานนี้เมสันเมาส์กองกลางของฝั่งแมนยูยืนหยัดบนโลกแห่งความเป็นจริง ว่าตราบใดที่ผลงานของตนเองระดับสโมสรไม่เจ๋ง ระดับสร้างปาฏิหาริย์ก็ไม่อาจจะบังเกิดได้ หากหวังจะติดทีมชาติอังกฤษไปเตะเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบหก รอบสุดท้าย โดยมีความพยายามในการสร้างสมมติฐานของแข้งในวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้ กับทีมสิงโตคำราม เพราะเขาคืออดีตแข้งโปรดของเฮดโค้ชโทมัส ทูเคิล กุนซือทีมชาติคนปัจจุบัน ตั้งแต่สมัยที่คุมเชลซีร่วมคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบเอ็ด อย่างไรก็ตามเมสันเมาส์ก็ไปโฟกัสงานตรงหน้ากับหัวหน้าของฝั่งแมนยู ก่อนจะมองอาการไกลไปเตะฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย แม้มันจะเป็นหนึ่งในความฝันในครั้งนี้เช่นเดียวกัน แม้มักจะผมมักจะพูดเลยแต่ว่ามันเริ่มต้นจากสโมสร ถ้าคุณทำผลงานได้ดีกับสโมสร คุณก็จะมีโอกาสไปติดทีมชาติอยู่แล้ว การเปิดผากผ่านด้านของฝั่งสกายสปอร์ตในครั้งนี้ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือถ้าเราทำผลงานได้ดี ถ้าเราชนะเกม ถ้าเราไต่อันดับขึ้นไปในลีก โอกาสนั้นจะมีอยู่เสมอ ซึ่งแน่นอนว่าผมรู้จักโทมัส ผมรู้ดีนะว่าเขาเป็นคนอย่างไร ผมจะทำทุกอย่างที่ทำได้ เพื่อจะให้ติดทีมชาติอังกฤษไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายให้จงได้ ฐานะของเมสันเมาส์คือต้องไปชิงตำแหน่งกองกลางตัวรุกที่ล้นทีมชาติอังกฤษตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นทั้งมอร์แกน โรเจอร์ ฟิลโฟเดน หรือว่าโคพาเมอร์ในขณะนี้ก็ตามที ก็เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็ได้กันนะฮะ ว่าจะเป็นเช่นไร เมาส์บอกไว้แบบนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่องานนี้แมนยูนะผมเล็ง แปดสิบเจ็ด ล้านปอนด์เตรียมที่จะกระชากปีกตัวจี๊ดเสริมแนวรุกในครั้งนี้นะ เมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งปีศาจแดงแมนยูตกเป็นข่าวว่าเตรียมจะคว้าตัวปีกเจ้าของค่าตัว แปดสิบเจ็ด ล้านปอนด์มาร่วมทัพ โดยกันนี้ทีมทอล์กสปอร์ตสื่ออังกฤษตีข่าวบอกว่า ปีศาจแดงแมนยูสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังพิจารณาในการจะคว้าตัวยานเดียโอมองเต้ปีกทีมชาติไอวอรี่โคสต์ของแอร์บาไลซิกมาสู่ถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในช่วงเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ โดยสำหรับดิโอมองเต้ในวัย สิบเก้า ปีโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในฤดูกาลนี้ซัดไปแล้วมากถึง เจ็ด ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์จากการลงเล่น สิบหก นัดรวมทุกรายการ ขณะที่บริเวณอาร์บริมผู้จัดการทีมแมนยูก็กำลังมองหาแนวรุกคนใหม่ หลังจากที่เป้าหมายความสำคัญของอองตวนเชเมโยปีกของบอร์นมัธเลือกย้ายไปอยู่กับด้านของฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยการรายงานข่าวล่าสุดระบุว่าแมนยูสนใจเจโอมองเต้ เป็นอย่างมากเลยนะและอาจจะยื่นข้อเสนอในการขอซื้อตัว ดิโอบังเต้ในตลาดช่วงมกราคมที่จะถึงนี้ทันทีโดยปัจจุบันดิโอบังเต้เองกำลังรับใช้ทีมชาติไอวอรี่โคสต์ศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นร่วมกับแข้งปีศาจแดงอย่างอามัดดิยันโรทางนี้ดิโอบังเต้เองเหลือสัญญากับแอร์บาเลซิกถึงปี สองพันยี่สิบสาม และเป็นทางต้นสังกัดประเมินค่าตัวเขาเอาไว้สูงถึง แปดสิบเจ็ด ล้านปอนด์เลยทีเดียวแม้ว่าแมนยูจะคว้าดาวรุ่งอย่างมาเทอุส คุนยา ไบรอัน เอมเบโมและก็เบนจามินเชสโกมาร่วมทีมแต่เพื่อเพิ่มคุณภาพขุมกำลังเชิงลึกโรเบน อาโมริมก็พร้อมที่จะกระโจนเข้าสู่ตลาดซื้อขายนักเตะในครั้งนี้เช่นกันโดยปัจจัยหลักที่ทำให้ดีลนี้เกิดขึ้นนั้นต้องเริ่มจากการที่ตัวนักเตะแสดงความชัดเจนว่าต้องการจะย้ายมาอยู่กับปีศาจแดงเป็นอันดับแรกในครั้งนี้ ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร อาจจะได้หรือไม่ได้งานนี้ยังไม่มีใครรู้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ รัฐยังไงพรีวิววิเคราะห์คาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริงแมนยูปะทะกับนิวคาสเซิลช่วงของอรอบดึกนะฮะเช้ามืดของวันพรุ่งนี้โดยกันนี้เตะในเวลาตีสามนาฬิกาของวันพรุ่งนี้นะฮะณสนามโอลด์แทฟฟอร์ดบ้านของเราเองโดยเรามาดูสภาพความพร้อมและก็ผลงานห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันสักหน่อยเริ่มกันที่ทางด้านของฝั่งแมนยูกันก่อนก็ได้กันโดยการนี้การเผชิญหน้าในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดนั้นจุดประกายการแข่งขันมาราธอนในช่วงเทศกาลตั้งแต่เดิมพันในพรีเมียร์ลีกช่วงเวลาที่ตึงเครียดเมื่อทีมต้องเล่น สี่รอบในสองสัปดาห์เท่านั้นช่วงเวลานี้จะยากลำบากเป็นพิเศษสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนื่องจากว่าทีมทัพปีศาจแดงเองนั้นเผชิญปัญหาการขาดแคลนนักเตะอย่างรุนแรงโดยงานนี้อย่างที่ทราบกันดีว่าทางด้านของฝั่งไบรอัน เอเบโมและก็อามัดดิยันโลนั้นได้ไปร่วมศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นในขณะที่มัชไทเดริกและก็แฮร์รี่แม็กไกวร์เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลมาสักระยะหนึ่งแล้วแต่ความเสียหายที่แท้จริงเกิดขึ้นเมื่อบรูโน่ เฟอร์นันเดสได้รับอาการบาดเจ็บในสัปดาห์ที่แล้วจากการพ่ายแพ้ไป สองต่อหนึ่ง ให้กับแอสตันวิลล่าโดยกัปตันนั้นก็พูดประเดิมสนามให้กับสโมสรในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบ เฟอร์นันเดสนั้นพลาดเพียงแค่ สิบเจ็ด จากทั้งหมด สามร้อยยี่สิบห้า นัดในทุกการแข่งขันสถิติความน่าเชื่อถือที่ยอดเยี่ยม หก ปีให้มาเนี่ยเขาพลาดเพียงแค่ สาม ครั้งเพราะว่าอาการบาดเจ็บและก็เจ็บป่วยดังนั้นนี่เป็นสถานการณ์ฉุกเฉินที่แท้จริงสำหรับแมนยูโดยเกมกับแอสตันวิลล่าบริซันโดมาร์ติเนสเข้ามาเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับแทนที่เฟอร์นันเดสทำท่าและก็ทำได้ดีโดยมีความแม่นยำในการผ่านบอลอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และก็คัดบอลสำเร็จ สาม ครั้ง ต่อครึ่งแรกอย่างไรก็ตามประกายในรุกของทีมลดลงอย่างเห็นได้ชัดเจนท่ามกลางการขาดแคลนนักเตะเหล่านี้อาโมริมสามารถจะไปหามรดกของสโมสรให้โอกาสกับเยาวชน วัย สิบแปด ปี อย่างแจ็คเฟชเชอร์ ลูกชายของตำนานสโมสรดาเรนเฟชเชอร์ ได้ลงเล่นพรีเมียร์ลีกกันครั้งแรกกับแอสตันวิลล่า พี่ชายของเขาอย่างไทเลอร์เฟชเชอร์ ก็กำลังทำผลงานได้ดีกับทีมชุด ยู สิบเอ็ด ปี ดังนั้นวิกฤตนี้อาจจะเป็นโอกาสทองสำหรับคลื่นลูกถัดไปในครั้งนี้ก็เป็นได้ โดยคนที่มีอาการบาดเจ็บในครั้งนี้นะผมทางฝั่งแมนยูก็จะมีมัชไทเดริก แฮร์รี่แม็กไกวร์ คอบบี้ไมโน และก็บรูโน่ ฟอร์นันเดส ส่วนการคาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริงของแมนยูนั้นก็คิดว่าน่าจะมีดังต่อไปนี้ จะมีเซนเนอร์บราเมน เลนิโยโร ไอเดนเทเฟน ชอ ดีโก้ดาโรด คาซิมิโร่ เลซันโดมาร์ติเนส พระชิกเดอโก เมสันเมาส์ เบนจามินเชสโก และก็ทางด้านของโจชัวเซอร์ซี ส่วนทางฝั่งสภาพความพร้อมแล้วก็ผลงาน ห้า นัด แล้วก็คาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริงของทางฝั่งนิวคาสเซิลนั้น เมื่องานนี้นิวคาสเซิลนำเชลซีอยู่ สองต่อศูนย์ ในครึ่งแรก ด้วยประตูของนิคลาส วิชเทนไมล์ สอง ประตู มันดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรหยุดยั้งแม็กซ์ไพได้แล้ว แต่ว่าครึ่งแรกเป็นตัวอย่างที่น่าทึ่งของฟุตบอลรุกจาก เอช ดี ฮาว ที่สร้างโอกาสชัดเจนถึง หก ครั้ง โอกาสใหญ่ในครั้งนี้ สูงสุดของทีมใดๆในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ แต่หน้าประวัติศาสตร์ดันซ้ำรอย หลังจากที่ครึ่งแรกยอดเยี่ยม นิวคาสเซิลก็ดันเสียสมาธิ สละความได้เปรียบให้กับคู่แข่ง สุดท้ายก็เสียประตูขึ้นนำ นั่นคือ สิบสาม แต้มที่หลุดมือจากตำแหน่งในฤดูกาลนี้ โดยสถิติที่แย่ที่สุดของพวกเขาเท่ากับเบรนท์ฟอร์ด เพิ่ม ห้า ชัยชนะในศึกทางด้านของแชมเปี้ยนลีก และกลายเป็น สิบแปด ชัยชนะจากทั้งหมด ยี่สิบสาม เกม ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนทีมลงเล่นไปทั้งสิ้น สิบเอ็ด นัดในพรีเมียร์ลีก และก็เสียไป สิบห้า แต้ม แพ้ สาม และเสมอ สาม ในขณะที่นำอยู่นั้นสะท้อนถึงปัญหาเรื่องความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจ และความลึกของทีม โดยเฉพาะกับอาการบาดเจ็บและความเหนื่อยล้าของนักเตะหลัก อย่างไรก็ตามนิวคาสเซิลก็ตามหลัง ห้า อันดับแรกเพียงแค่ ห้า แต้มเท่านั้น ดังนั้นทุกอย่างยังคงไม่สายไปสำหรับทีมของเอ็ดดี้ฮาว ส่วนคาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริงทางฝั่งของนิวคาสเซิลนั้นก็จะมีดังต่อไปนี้ แบรมเซลส์ แดนเบิร์นส์ ซา มาริกส์เทียลส์ เมอร์ฟี่ เชอริตัน ทูเนล บรูโน่ กิมาไรส์ แอนโทนี การ์ดอน วอเทมาดอร์ และก็ศิษย์เก่าแมนยู แอนโทนี อิรังกา โดยคาดการณ์ในครั้งนี้ผมและผลการแข่งขันในครั้งนี้ ฤดูกาลที่แล้วนิวคาสเซิลนั้นชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึง สอง ครั้ง แมนยูชนะ สี่จากทั้งหมด ห้า ครั้งล่าสุดในเกมพรีเมียร์ลีกกับทัพปีศาจแดง โดยที่พิจารณาจากอาการบาดเจ็บของเจ้าบ้าน และก็ทีมที่อ่อนแอภายใต้บริเวณอาบริม มันสมเหตุสมผลที่กะคาดหวังว่าชุดการแข่งขันจะดำเนินการต่อไป อย่างไรก็ตามนะครับผมฟอร์ม เยือนของนิวคาสเซิลน่าเป็นห่วงชนะเพียงครั้งเดียวจากแปดเกมเยือนในฤดูกาลนี้ท่ามกลางสถานการณ์ในครั้งนี้แม้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กำลังดิ้นรนก็อาจจะได้รับประโยชน์จากเสียงเชียร์ในบ้านยากที่จะคาดเดาผู้ชนะซึ่งมีโอกาสที่เรียกว่างานนี้แมนยูค่อนข้างจะตื่นเต้นอยู่พอสมควรแต่ก็ลูกกลมๆนะฮะเอาอะไรแน่นอนไปได้เพราะฉะนั้นอย่าเสียสมาธิดีที่สุด เรามาดูข่าวต่อมากันครับ ราคาที่แมนยูต้องจ่ายเพื่อจะคว้าตัวกาแลเกอร์นะเมื่อแมนยูกำลังพิจารณาอย่างจริงจังที่จะเซ็นสัญญาในการคว้าตัวคอนเนอร์กาแลเกอร์แต่ราคาที่จะดึงตัวมิดฟิลด์ชาวอังกฤษรายนี้มายังถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดนั้นไม่ถูกซะเลยเมื่อฟาบิชิโอ โรมาโน่ผู้เชี่ยวชาญด้านการย้ายทีมได้กล่าวบอกว่าแมนยูยังคงให้ความสนใจในตัวของผู้เล่นอย่างแอตเลติโกมาดริดอย่างมากเนื่องจากว่าบรูเบน อัลบริมผู้จัดการทีมวางแผนที่จะเสริมความแข็งแกร่งในแดนกลางโดยแหล่งข่าวเองก็ระบุเลยนะว่าแมนยูนั้นติดต่อกับเอเจนต์ของกาเลเกอร์อย่างสม่ำเสมอเพื่อทำความเข้าใจกับด้านของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและก็มองหาโอกาสที่เหมาะสมในตลาดซื้อขายนักเตะอย่างไรก็ตามความทะเยอทะยานของแมนยูกลับต้องเผชิญกับท่าทีที่แน่วแน่จากแอตเลติโกมาดริดในครั้งนี้ว่าอาจจะไม่ขายก็ได้นะและนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ